กูไม่มีขวดอ่ะแล้วกูไปยังไง ฮะเห็นด้วยเหรอ พ่อมึงเหยเฮียเอ้าขวดอยู่นี่กูกู ต่อยแม่งเลยเอ้ากูตาย เว้ยมาดิสัตว์อืมไอ้เฮียเอ้ากูโอ้ โยน โยนไปไกลๆ หันไปดิ ไปแล้วไปแล้ว ได้ไหม ไปเลยจ้า ไอ้ที่นี่ระเบิดกูโง่มาหลายรอบแล้ว อ้าวแล้วมึงเห็นกูได้ไงอ่ะอะไรวะ โอ้ มาดิสัตว์ มีปืนสองโอ้ โอ้ยเหนื่อยอีก ปิดปิดเปิดเปิดเปิด ไอ้เหี้ยผีลุกแล้วทำไงอ่ะ กด spacebar รัวๆ spacebar รัวๆ spacebar รัวๆผีมา โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูทำไงอ่ะไอ้สัตว์ ให้กูทำไงให้กูทำไง ให้กูทำไงอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย ตายไอ้สัตว์โอ้ยกูเจ็บ กูเจ็บแตกหนึ่งสวยพี่ระเบิดระเบิดอยู่นี่ ลอยมันโดนระเบิด จะใช่กูอ่ะ ลอยมันโดนระเบิด มามึงเข้ามาเฮ้ย ตูม ไปไปไป ลอยมันโดน ยังมีอีกปะเนี่ย เฮ้ยเนี่ย เออ เฮียกูก็โง่วิ่งไปเปิดอยู่ตั้งนาน ไอ้ห่า เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
Good God.
โอ้พระเจ้า
That's right. Just keep doing what you're doing.
แบบนั้นแหละกินเข้าไปเรื่อยๆเออเดี๋ยวกูแอบไปเอง โอ้ยแม่งแดกกันพึบเลยวะ เกมมันมองยากนะแม่งปรับแม่งปรับจอให้มันใหญ่ๆไม่ได้อะกูต้องไปทางไหนอีกเนี่ย ไอ้ที่นั่นมันแดกอยู่ทุกกูทำไงอะ วิ่งข้ามไปได้เปล่าวะ แล้วเลยเข้าข้างหลังมันไหมแต่ว่ามันกำลังรับประทานอาหารอยู่ เอ้าไอ้เหี้ย เอ้าคุยแล้วกูเอาตายห่าเลย ต้องกดต้องกด stealth spacebar ป่าวะกดตัวอะไรวะเนี่ย space โอเค ตาย เงียบฉี่เอาพ่อมึงมาเต็มเลยไอ้เหี้ย มันมาได้ไงอะอะไรอะอะไรของพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไง
Better get out of here.
โอ้ไอ้เหี้ยกูก็ stealth kill แล้วนะ เว้ย มาเป็นโอ้โห เอ้ยได้อยู่โง่มันโง่มันวิ่งติดกันเองไอ้เหี้ย โอเค ต้อง burn อีกเหรอ โอเค เบิร์นศพ เผาแล้วโหย ไม้ขีดมึงแรงมากเลยนะเฮียอย่างกระถือเตาแก๊สมา จุดอย่างเร็ว โอ้โหเปิดทางต้อนรับเรียบร้อย ขวาน กินได้ไหมได้ด้วยว่ะเอ้ยเฮียหนีมาดิสัตว์กูจามแม่งหมดอ่ะ
Who's there?
เอ้า
No, don't shoot. I'm not one of them.
ไม่ หมอนี่ว่ะ ผมไม่ใช่พวกมัน
I'm a doctor,
ผมคือหมอมาเซโล
Marcelo Jimenez.
You were in the ambulance before it crashed, right?
กิมิเนส อยู่ที่รถ
Yes, we're lucky to be alive.
ก่อนที่มันจะพัง
Have you seen anyone else?
My patient Leslie,
เจอใครอีกเปล่า
I saw him running up ahead.
ผู้ป่วยผมเลสลี่ ผมเห็นเขาวิ่งไป
But?
แต่
Coming this way.
ไปทางนี้
Quietly, mind you.
ควายที่ดีไมจูแปลว่าอะไรวะ เฮ้ย โอเค น้ำเขียว ติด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 เฮียแล้วเนี่ยลองอยู่ใกล้เป็นไงวะอุ้ยเอาไอ้เฮีย อ๋อมันต้องสนีกเหรอ แล้วมึงไม่บอกกูวะ ไอ้เฮียกูตะดุ้ง ตะดุ้งเลยยัดแม่โบราณมากอะ อุ้ยตกใจหมดเลยไอ้เฮียอีดอกนี้แม่งชอบผมมาแบบนี้ชิบหาย
She's gone.
เธอไปแล้วอะ ไอ้หมอนหายไปไหนแล้ววะเนี่ยกูว่าปิด เฮ้ยเอ้า อะไรอ่ะมีปะเนี่ยโอเคไม่มี ลืมลืม
Over here!
ทั้งนี้ อาหาผีโผล่มา
That's right, this way!
That old guy's gonna get himself killed.
เออมาดิเฮีย เอาขวานกูไปไหนแล้ววะใช้ได้ครั้งเดียวเหรอ มา เอ้าเยี่ยไม่ใส่กระสุน มามึงมา มึงมาไอหัวเขียวโอ้โหเฮียอะไรเขา ใครเขาใส่ใส่ท่อแป๊บไงวะน่ะ แตกหนึ่งสวยพี่ เก็บกระสุนไปเยอะจะดีกว่า เฮ้ย ป้า ป้าเอาป้าเฮ้ยป้า เป็นไปได้ไง ป้าไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะน่ะ ไอ้เหี้ยเอากระสุนเอากระสุนกูฟรีเลย มานี่ดีสัตว์ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งสวนว่ะเฮ้ยกูตายเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกูเจ็บเจ็บ กูใช้ยาไงวะใช้ยาก่อน ใช้ยาไงอ่ะ เฮ้ยกูโลกกูโลก กูโลกกูโลก อุ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูตายเลยห่วยป้าไอ้หน้าหีเหี้ยแล้วไม่ แล้วทำไมป้ามึงโอ้กูยิงแล้ว hitbox มันไม่โดนหรอ กูยิงไปตั้งสามนัดสองนัดป่ะวะ โอ้ ไปพอเลิกเลยเหี้ยอ้าวเจ๊งอีก เจอกัน